อ๋อเฟรนช์ฟรายก็อันนี้ไม่ใช่เหรอเออเราก็มีแล้วนี่หว่าอ่ะว้ายกูข้าวของกู
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมคิดว่าคุณจะได้ Minecraft Lucky Block ใหม่ครับ
เย้ lucky block ใหม่อ้าวทำไมไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เหมือนกูเปิดตัวรอบสองอะ
อ้าวรอบสองอะไรรอบแรก
รอบสอง
รอบแรก
โอ้พี่ตัวคุณอะ
ถ้ารอบแรกไม่เปิดใครมาไอ้รอบสองไม่เปิดใครมา
รอบตัวอีกไง
โอ้โหโอเคแล้ววันนี้นะคะก็มาเปิด Lucky Block McDonalds กับ Lucky Block MalWare นั่นเองเย้ Lucky Block ใหม่เย้ เย้
มาแวร์อะไรวะ
มาแว ก็นี่ไง MAL มาแล้วก็ where นั่นแหละ where แปลว่าที่ไหนใช่ไหมวะ
และ L อะ WARE อ่ะมันแวร์แต่ว่าและ
เออ
L อ่ะ L อ่านไง
ก็มันเป็นรูปไวรัสก็คือถูกแล้วมันแวร์หรือมาแวร์ก็ไม่รู้เออมันคือ
แล้วมันอะไรมันโหลกโหลก
Lucky Block ไวรัสนั่นแหละแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับลูกอ๊อดนั่นเองซึ่งลูกอ๊อดเนี่ยเขาจะมีในเวอร์ชันใน Minecraft 1.19 ทุกคนก็คือว่ามันจะเป็นตัวเล็กๆนะครับอยู่ในน้ำซึ่งรู้สึกว่ามันจะเกิดในบึงบ่อที่เป็นน้ำเน่าไม่แน่ใจนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าจะเป็นยังไงกันเอาละครับทุกคนในนี้เราก็อยู่ในเกมเวอร์ชัน 1.19 เนาะซึ่งยังไม่มาตัวเต็มใช่ไหมบอยยังเป็น snapshot อยู่ใช่ไหม
ยังไม่มายังเป็นแค่เวอร์ชันอัปเดตยังไม่เสร็จ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลูกอ๊อดจะเป็นไงเนาะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าลูกอ๊อดเนี่ยมันเกิดในบึงน้ำเน่าหรือเปล่านะลูกอ๊อดก็คือตัวนี้ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นตัวเล็กอย่างนี้บอยเห็นไหมเออ
เห็นแล้วคุณน่ารักเลย
ซึ่ง ดูดิคือแบบมันเล็กมากแล้วตาคือแบบดำปิ้วๆน่ารักกระโดดตึงดึงดึงซึ่งลูกอ๊อดเนี่ยเขาจะกินสลามเป็นอาหารเนาะแล้วให้สลามเขากิน
แล้วกบอ่ะ
กบจำไม่ได้อะเห็นไหมเขาจะได้เห็นไหมมันจะเป็นวิ่ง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 แต่ผมไม่แน่ใจว่าลูกอ๊อดเนี่ยถ้าโตไปแล้วมันจะเป็นอะไรนะ
โนโตไปแล้วโตเป็นกบ
ก็คือว่ากบก็คือว่าลูกอ๊อดเนี่ยคือโตมันจะเป็นกบก็คือกบมาจากลูกอ๊อดแต่ผมไม่แน่ใจว่าใน Minecraft เนี่ยลูกอ๊อดมันจะโตเป็นอะไรนะ
มันต้องเป็นกบดี
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าลูกอ๊อดเนี่ยมาจากไหนบอยบอกว่ามันไม่ได้มาจากไข่เต่ามันไม่ได้มาจากไข่เต่าหรอกซึ่งไข่เต่าที่ผมหมายถึงก็คืออันนี้
ไม่กูไม่ได้หมายถึงมึงอะเป็นคนบอกว่าไม่ใช่มาจากไข่เต่าหรอกคือกูรู้ว่าไข่เต่าอะต้องออกลูกเป็นไข่เต่าต้องเป็นเต่าไม่ใช่ลูกอ๊อด
มัน ก็คือกูรู้ว่ามันออกเป็นลูกอ๊อดไงเข้าใจไหม
อ่ะเต่าเต่าก็คือเต่ากบก็คือกบวคือลูกอ๊อด
เผื่อใครไม่รู้ทุกคนก็คือว่าไข่เต่าเนี่ยเขาจะฟักให้ดีในเวลาที่อยู่กับทรายแล้วก็ตอนกลางคืนนะพอวางในหญ้าธรรมดามันจะไม่มีแสงสีนะทุกคนเห็นไหมแต่พอเราวางทรายแล้วก็วางปุ๊บเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์แล้วตอนกลางคืนเนี่ยไข่เต่าเขาจะแบบฟักเร็วนะทุกคนตอนที่ผมไปอ่านข้อมูลมาเนาะถ้าใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกอ๊อดก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเนาะซึ่งผมรู้แค่นี้แหละก็ประมาณนี้เนาะข้อมูลของลูกอ๊อดโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมมาดีกว่ามาเรามาเปิด Lucky Block ดีกว่าตื่นเต้นเลย Lucky Block ใหม่เย้กูชอบ McDonalds แต่ชอบมากที่สุดก็คือมึงไอ้ <laughs> เอาวางแล้วเอา
โอ้โห
แล้ววางมันเวกเว้ยไม่เห็นกูไปวันนั้นเหรอฮะ
มึงมันเชื้อไวรัสที่ไม่อยากยุ่งด้วยอยู่ไงมึงแล้วกูจะอ้วก
เอาไวรัส ครับอ่ะทำไมรู้สึกถึงเกมเบาจังเลยวะมางั้น อ่ะมางั้นเปิดเลยกล่องแรกปิ๊ง ฮะ ธนูเฮ้ยอ๋อธนูคุกกี้ damage เท่าไหร่อ่ะแป๊บนึงบอย มันโอ๊ยไอ้บอย ไอ้ เป็นติดอะไรติดพิษเหรอ
ก็เอากูติดผิดเพราะดอกไม้หรือว่าอะไรวะ
ไม่ไอ้นี่คือธนูคุกกี้มันเป็นธนูคุกกี้อ๋
งั้ นก็ติดเพราะพิษแหละ
อคุกกี้คือมันปาได้อยู่แล้วนี่ไงอ๋อ
เออ
เฮ้ยของโคตรดีเลย ไอ้บอย
ของโคตรดีแล้ววะมึงติดได้แล้ววะ
กูตื่นเต้นของเอ้าก็มึงแตกเหรอ
ไม่กูโทษ
อ่ะต่อไปอันนี้ธนูอะไรเนี่ยธนูคุกกี้กูมีแล้วเบอร์เกอร์อะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาต่อไป
อุ้ยเล่โอ้พระเจ้าโจจ้า
บอยกูได้พริกมาว่ะถ้ากินมันจะติดไฟอ้ายต้องกินตอนหิวเหรอหรือมันคือแร่อันนี้คือชีสอันนี้คือเนื้อ
โห
อะไรเนี่ยระเบิดถ้ามันจะระเบิดเลยแค่นี้
ระเบิดโคตรจิ๋วเลยเฮ้ยโหเจ๋งวะ
อันนี้ว่าอะไรอ่ะเสี่ยงโชคอ้าวข้างล่างเขาไม่มีอะไรอ้าวอ๋อมันเป็นแผ่นหินเหรอ
เออ
อ๋อโอเคมาต่อไปอันนี้กางเกงโซ่โอ้โหกูขอของเบอร์เกอร์ได้ไหมเนี่ย อันนี้เกาะทอง ทำไมของอะไรอ่ะมันดูมันเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะข้างในเข้าได้เหรอ
ดี แมคโดนัลล์ไม่มีอะไร
ข้างในเข้าได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อเป็นแค่โลโก้กูเอ้ยหรืออาจจะมีของมะ
อ๋อทีหน้ากูสั่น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 
อ่ะ อ๋อไม่มีไอ้บอลไม่ได้ของใหม่ๆอ่ะผมยังไม่ได้เลยอันนี้กางเกง regen
เก็ต มึงมันเป็นคนไม่มีดวงไง
อ้าวบอยกูใส่กางเกงไม่ได้อ่ะบอยไอ้เล่สีขาวเนี่ยหรือมันคือแร่ปะ
มึงใส่กางเกงอยู่เปล่า
ไม่ได้ใส่อยู่อ่ะหรือมันต้องตี
เฮ้ยมึง ไม่เคยใส่กางเกงแล้วมึงก็โป๊ดิ
มันใส่ไม่ได้วะใส่อะไรไม่ได้สักชิ้นเลยโอ้โหมันมาทำไมเนี่ยมาเอ้ยเลิกตีได้ไหมเนี่ยไอ้ อันนี้ redstone โอ้ตายแล้วของแต่ละอย่างโอ้โหเงียบกริบ โอ้โหบอยดูบอยฆ่ามันดิอ้าวโหกูตาย แอนตี้ไวรัสโซอะไร soldier โอ้โหมี antivirus soldier ด้วยโคตรเท่
แอนตี้ไวรัสสุดจุด
ทหารแอนตี้ไวรัสอ่ะอันนี้แผ่นหิน
มันโอ้โห
อันนี้อะไรเนี่ย
มันมีอันนึงอ่ะที่มันได้นี่เต็มเลยทีไอ้พวก buff เสริมอ่ะ
อะไร อ๋อโอเค ผมยังไม่ได้ของเลยอ่ะ
โคตรเจ๋ง
McDonalds มึงอย่าเอาไปโทรไปกูอีกนะ โอ้โหมันไม่เอาไปโทรไปกูจะได้ไปเอาดีมาให้กู
อ๋อแล้วมันใส่หน้ากูอีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่ะหุยไอ้บอยวู้ไอ้บอยมึงดูอันนี้ดิอันนี้ที่กูถืออยู่อ่ะมันเป็น buff เว้ยมันได้เกาะแดงมาแล้วก็ได้เป็นหัวใจมา regen หัวใจแล้วก็ speed antivirus อ่ะ
มึงดูนี่นะมึงดูนี่นะ
Windows Defensive
มึงดูนี่นะมึงดูนะ
อ่ะ ดูอะไร เอ้ยมันก็มีกันได้มาโอ้โห มันมี3 อันโอ้โห
นี่
โอ้มึงมีเยอะเนาะ โอเค
กูถึงได้บอกไงว่ามันมีเยอะเลย
แม่งมีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแบบเท่ทุกอันเลยอันนี้คืออะไร virus stop ก็คือยิงได้เอ้ายิงไม่ออกวะ
กูบอกเลยว่าไวรัสอันไหนก็ทำอะไรกูไม่ได้
เดี๋ยวกูไวรัสกูไงเดี๋ยวกูจะเข้าทำเอง อันนี้เป็น MalWare
อุ้ยพูดเลยอ่ะมึงพูดเลยอ่ะ
อ่ะ malware เป็นไร ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรนะ
อ๋อโอ้โห แต่เขาสรรหาคิดเนาะถือว่าดีนะคนไม่เคยเห็นเฮ้ยบอยกูได้มาแล้ว MC อันนี้เป็นแอนตี้ไวรัสดุก โอ้โห โอเค กู
ทำไมบัฟมึงโหดจัง
เออใช่แล้วกูได้ buff มาเต็มเลยโอ้
เออ
เฮ้ยกูได้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสมา2 อันแล้วป่ะ มาต่อไปอะไรฮะ
เออกูมี USB
โอ้โห golden M มันแวมาแวโอ้โหกูตายแล้วเฮ้ยอันนี้ได้มาอีกแล้วอันนี้เป็นไวรัสเหรออ๋อปลาได้เอ้ยไม่ได้ อ่ะเราต้องถือนี่ก่อนเอ้าแล้ว buff กูหายไปไหนหมดวะอ๋อเมื่อกี้ที่เราได้
แหละ
buff เยอะพ่อบอยปลาใส่ผมอ๋อเฮ้ยนั่นดีอะบอยแต่ตอนสู้ปลากูไว้นะ
เอ้ยของเขาโคตรสวยเลย
ฮะเท่ว่ะเฮ้ย อ่ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นพั่ว damage 50 staff มันต้องใช้อ่ะมันต้องใช้ธนูไอ้ต้องใช้ของอะไรวะคุกกี้อีกแล้วกูมีแล้วเนี่ยธนูคุกกี้นะอันนี้เป็นพั่ว53เยอะกว่า3 damage
53เลยเหรอ
อันนี้เป็น malware และก็คือ knockback ก็คือปลาแล้วกระเด็นไกลเหรออ่ะโอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมมันไม่มีของให้กูเลยเนี่ยเอ้ยเกาะได้เกาะมาแล้วเว้ยเย่ได้แหละมึงตายไปซะ
หาเรื่องนะมึงหาเรื่องนะทีนะกูเตือนแล้วนะ
อะไรอ่ะมึงทำไมมึง
มึงหาเรื่องเลยนะเรื่องนะ
กอดแตกเลย
เชอะไม่อยากเปิดดีๆใช่ไหมมึงอ่ะไม่อยากเปิดดีๆใช่ไหม
ยา ยอมแล้วยอมแล้วอ่ะ
อืม
McDonalds กูขอร้องเถอะนะมึงเอาของมาให้กูเถอะเฮ้ยได้แล้วอันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายอ๋อกางเกงเฟรนช์ฟรายไอ้บอยของใหม่เยอะมากเลยตื่นเต้น อ่ะ
มันมี USB คืออะไรวะไว้ทำอะไรวะ
แทงหน้ามึงอะเสียบปากมึงอะ
แทงหน้ามึงอ่ะดิ
<laughs> USB เอาไปเข้าปากมึงแทงปากมึง
มึงก่อนเลยกันอะ
ไอ้บอย lucky block เข้าตัวบอยเปิด lucky block ดาวเกตให้หน่อยดิที่ได้เมื่อกี้ lucky block ธรรมดาที่ได้เข้า lucky block ดาวเกตเมื่อกี้ที่คือเข้าตัวอันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะทุกคนไม่น่ามีของอ่ะดาวเกต
อะไร อุ้ย McDonalds สีเขียว
ว้ายว้าย McDonalds สีเขียวสีเขียวคืออะไรอ่ะคือผักเหรอหรืออะไร
อะไรอ่ะ
อันนี้หัวเบอร์เกอร์ไอ้หัวเบอร์เกอร์ถูกแล้ว กูลองใส่หัวอยู่ทุกคนไอหัวเบอร์เกอร์ดีกว่านะคือมันใส่แล้วมันเพิ่มมาเกาะหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันแค่มี buff แบบไอ้นั่นนะ curse คำสาปไม่จำเป็นหรอกอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะอ่านไม่ออก อันนี้เพชรทอง
ของมันยังงงๆอยู่เลย
<laughs> ของมันไม่งงหรอกของมันเยอะแล้วมันไม่ให้กูสักอย่างไงเนี่ย ดูได้กูมาจิ๊บเดียว
เรายังไม่ชินกับของไงเลยสักพักหนึ่งเราก็ชิน
เหมือนได้ชินเวลาที่เราอยู่ด้วยกันน่ะเหรอ <laughs> อ้าวไอ้นี่นี่อันนี้
แม่นะกูเบื่อมึงแล้วไม่ชินหรอก
MC McDonald อะไรเหรอ
มิสเตอร์แบ็คเทอร์เรา
ลืมไปไม่ใช่ MC อ่านผิดแต่บางทีก็รำคาญดอกไม้สีม่วงนะอันนี้ damage 100 โอเค
ถ้ามึงเลือกโซนเองอ่ะ
ก็มันสวยดีอ่ะ <laughs> อ่ะโอ้โห กูท้อ กูท้อกัน lucky สอง lucky block นี่เดี๋ยวน้องบอกทำไมพี่ไม่ลองบวกอ่ะผมลองบวกนี่แล้วกันอย่างละ2กล่องมากล่องบวกจะเป็นไงกันหุ้ยพอบอกว่าได้ของใหม่เลยอันนี้ chicken อะไรวะ nugget อ๋อไอ้บอยไอ้ไก่ป๊อปใช่เหรอวะไอ้ที่เป็น chicken nugget อ่ะเขาบอกอ่ะ ฮะนี่คืออะไร
ฮะ
ไอ้ chicken nugget มันคืออะไรไก่เล็กๆใช่ไหม
chicken nugget มันเป็นนักเก็ตไงไก่
ไก่เล็กก็แหละไหนอันนี้เป็นไง อ่ะฮะ
อู้
แต่มันไม่ได้บอก damage นะ <laughs> แต่มันเป็น
เลยจังอ่ะ
pickaxe ไวรัสอะบอยก็คือเหมือนแบบตีแล้วแบบไวรัสไปกินก่อมึงแตกอะไวรัสอะ โอ้ย
โอ้ยทีมึงจะมาตอนกูตีทำไมล่ะโอ้ยมึงนี่ไม่ชอบมึงชอบ
เอาแต่
teleport มาถูกจังหวะจัง
เอาจริงนะบอยพอบวกได้ของดีมากเลยอันนี้เป็นเบอร์เกอร์ metal
เออมึงงั้นมึงบวกไปเลยกูไม่บวกหรอก
ไอ้บอยมึงได้
คนเรามันต้องวัดกันที่ดวงปะวะ
เบอร์เกอร์ metal ไหมที่เป็นแด้อะฮะ
ได้มาจนจะครบแล้วมั้ง
อ๋อมึงแล้วมึงเอาไป craft ก่อนยังอ่ะกู craft แล้ว ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แต่คืออ๋อมันไม่ unbreakable อันนี้ buff revive เหรอ เอ้ยไม่ใช่ regen หัวใจคลิปนี้น่าจะสู้ได้อยู่แต่ว่าไอ้บอยมันมี buff ไวรัสตั้งแบบ 4-5 อันไหนโปรแกรมป้องกันไวรัสอ่ะ <laughs> ผมแบบมีแค่2อันเลยอ่ะจะสู้ไหวไหมเนี่ย อันนี้เป็น chicken nugget อ๋อคือก่อ chicken nugget ไม่ต่างจากเบอร์เกอร์ทุกคนเพราะผมเอานี้ดีกว่าเพราะมัน enchant
McDonalds น่ะของอร่อยมันอยู่ที่เฟรนช์ฟรายกับเบอร์เกอร์ชัวร์
หรอผมเคยกิน McDonalds หรือเปล่าวะผมไม่น่าจะเคยกิน <laughs> เพราะจังหวัดผมไม่มี อันนี้เป็น chicken party เหรอปาร์ตี้
What chicken patty what the fuck
<laughs> ไม่รู้อ่านมั่วเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
metal อ๋อเฟรนช์ฟรายก็อันนี้ไม่ใช่เหรอเราก็มีแล้วนี่หว่าอ่ะว้ายกูข้าวของกู อ้าวแล้วกูวางไปที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ข้างบนข้างบน
บอยมึงกด F3 แล้วมึงดูวายหน่วย10 ร้อยพันหมื่น
กูตายก่อนละ
สูง 10,000 บล็อกโอ้โห
ไอ้ดีรีบลงมาแบบมันไม่รอด
ลงแล้ว โอ้โหกูเหลือ10กับ16แล้วนะ
กูเหลือ16กับ7
โอ้โหเหลือเยอะจังเฮ้ยเนี่ยได้โปรแกรมที่มาแล้วไอ้บอยมาแล้ว
มึงเหลือเยอะจังมึงอ่ะ
ไอ้บอยกูได้โปรแกรมที่มาแล้วดูมาแล้วได้มา 4-5 กว่าอ่ะจะหมดแล้ว
มึงดีใจแล้ววะ
โอ้ยบอยมึงรู้สึกว่ามึงคิดเหมือนกูไหมว่ารู้สึกว่าไวรัสเอาโหดกว่า McDonalds ดูคิดเอง ฮะ
ไม่รู้กูไม่รู้
อ้าวไอ้นี่มันใส่ไม่ได้เหรอเนี่ยมันเอามาทำไมเลยรองเท้าเนี่ย มันใส่ไม่ได้ทุกคนหรือเขาทำผิดวะเขาลืมแบบปรับให้มันใส่ได้หรือเปล่า กูก็ไปว่าเขาเนาะ <laughs> มัวเดาอ่ะเอาตีไม่ได้99นะจ๊ะ อ้ายติดไฟ
99แล้วหรอ
ลดราคาอันนี้เป็น
กู 87แล้วอ่ะ
มันเป็นโปรแกรมไวรัสใน Windows 10 นะรู้สึกผมจำหน้านี้ได้อยู่แต่ว่ามันได้อะไรเหรอบัฟเขาบอกว่า กูอ่านไม่ออก <laughs> ไอ้บอยนี่ไง
ไหน
USB ไวรัส ก็คือ
กูได้มากูยังไม่รู้เลยไปทำอะไร
กู drop ให้คืนแล้วนะเมื่อกี้เข้าตัวกู damage ของมึงเยอะสุดเท่าไหร่เหรอ
1,000
ฮะใช่เหรอ
พัน
อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
อยู่พูดเล่นทำไมอ่ะ
กูเยอะสุด100 เดียวโอ้ยตายแล้วกูอันนี้ก่อนที่กากว่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมเอาบวกอะไรแล้วกัน มา
เอ๊ะ
เอาบวกไวรัสแล้วกันอะไรจ๊ะ
ไม่เป็นไรเรียกเฉย
มาอันนี้เป็น knockback โอ้ยไม่มีอะไร กองบวก100 บวกอันนี้รองเท้ามันใส่ไปได้ อันนี้ได้มาอีกแล้ว
ดูดิครับของมันจะเป็นยังไง
อันนี้เป็น
วะ
USB stick ผมวะหรือว่ามันเอาไว้ craft ดาบผมไม่รู้ว่ะอย่าพูดมั่วดีกว่ากูไม่รู้ อันนี้เฟรนช์ฟราย กินแล้วก็ขุดเร็วนะทุกคนไหนเออเร็วจริงด้วยอันนี้อะไรอ่ะ inventory fuck boy เขาบอกว่า inventory ab fuck มึงคิดเหมือนกูไหม
ไอ้ดีบ็อกอ่ะ
<laughs> ไม่ มันเขียนว่าเอ๊ะหรือ craft ได้ก็ทำอะไรไม่ได้นะหรือมันปลาได้หรือตีแล้วของหายเออไม่เป็นไรเพราะว่าของมึงหายกูไม่ได้หายกูไม่ได้เดือดร้อน <laughs>
โอ้โหเดี๋ยวของมึงหายเลยเดี๋ยวมึงร้องนะทีนะระวังนะเดี๋ยวตัวนะมึงอ่ะ
อ่ะ มาหมดแล้วซึ่งผมมีอะไรที่ craft ได้ไหมไม่น่ามีแล้วเอออันนี้ก็มีแต่ของกินโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วไปสู้กับบอสลูกอ๊อดแล้วไปสู้กับบอสอะไรดีกว่าไปกันเลยละครับทุกคนในว่าจัดของเสียน้องมาพร้อมที่จะสู้กับลูกอ๊อดกันแล้ว
ทำละ
ก่อนที่จะไปสู้กันบอกว่าบอสก็มีของกินเหมือนกันงั้นผมไม่เอฟเฟกหิวก่อนก็คือ at A แล้วก็ hunger ก็คือวิอันนี้คือวินาทีอันนี้คือหิวเยอะสุด10วิ
อ่า
อ่ะแล้วก็วิ่ง
มันไม่ลดเลย
เออทำไมไม่ลดวะก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอเออก็ถูกแล้วมันไม่หิวทุกคน น่าจะเพราะเราใส่เกาะไอ้นั่นน่ะ McDonalds มันเลยทำให้เราไม่หิวนะผมเดานะกูว่าใช่
มันเต็มอิ่มตลอดเวลา
เพราะว่าเป็นของกินไงงั้นกูไม่กินก็ได้วะ
ไม่เกี่ยว
แต่มีบางอย่างที่ผมกินได้อยู่อันนี้อ๋อเป็นเบอร์เกอร์แรกอ๋อไม่ใช่นี่มันกินไม่ได้อันนี้เป็น metal เหมือนกันโอ้ยกูเมาเนี่ยซึ่งที่ผมกินได้ก็จะมีแค่นี้เหรออ่ะอันนี้ก็ไม่ได้อ่ะกูมี3ชิ้นที่กินได้มาพร้อมแล้วก็กินเลยพร้อมใช่ไหม
เฮ้ย
มา
อยู่ไหนวะ
ลุยเลยลูกอ๊อดอยู่นี่ลูกอ๊อด
อ๋อนี่
อยู่ไหนโห
นี่
ลูกอ๊อดอึดจังวะในน้ำอยู่หรือพวกแบบมันอยู่บนบก <laughs> ไม่น่าใช่ต้องอยู่ในน้ำสิ
มัน ลูกบินได้ลูกบินได้ลูกบินได้
โห ไอ้บอยกูตีรถก่อนมึงอะมึงอย่า
ไอ้เจ๊มึงจะตีทำไมวะ
ก็มึงมากู โอ้โห ลูกอ๊อดกายแต่วะโอ้โห
กูไปพาเกาะก่อนร้อน
แต่ลูกอ๊อดแม่ง
แม่งเอ้ยเกาะกูแตก
กู ไม่มีของข้ามก่อนแล้วว่ะ ชิบหายแล้วแกอ่ะโอเคก็ถือว่าเราก็ชนะลูกอ๊อดไปทุกคนเออแล้วทำไมกูไม่เก็บก่อยวะหรือว่ากูเปิดหรือว่ากูทิ้งไปหมดเลยวะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้อันนี้ craft ไม่ได้อ่ะกูไม่มีอะไร craft ไปแล้ว <laughs> กูมีแค่นี้แหละโอ้โห กูแพ้มันแน่เลย อ่ะกินบ้าไปจ้ะ โอ้ยตายแล้วเมื่อกี้ผมถามไปบอยว่าดาบ
มา
damage สูงของบอยเท่าไหร่บอยว่า10,000นะทุกคนแล้วกูดาบ damage 100เดียวแม่งเอ้ย มาพร้อมยัง
เป็นไรวะ
พร้อมยังข้างหน้านี่ไง
มา
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลย
หลบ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 
จะหลบทำไม
หลบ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 
เดี๋ยว
หลบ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 
กูปาโดนตัวเอง ไอ้แก
โมแต่ยิงมึงไม่ตีอ่ะมึงตีก็จบแล้วไฟ
ก็กูตีมึงอยู่ไงเอามึงมาอีกรอบมามึงมาอีกรอบเอาใหม่มาพร้อมยัง
เก่าก็ไม่มียังวัดเลยกู
มาอีกรอบเออกูใส่แล้วมาพร้อมเอาบอย
มา
กูเพิ่งเห็นว่ากูมีกรอบแบบยังแบบไม่แตกแล้วเต็มแล้วกูลืมใส่
โดนหนาแน่งง
แม่งเอ้ย รอบนี้กูไม่ติรอบนี้กูไม่ยิงแล้วอ่ะเริ่มเลย
มาดิก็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 มาดิ
มาเพราะไงมึงชนะอยู่แล้วมา
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ตีไม่เข้าเลยอ่ะเกาะก็แทบไม่ลดเลยนี่หว่า
ก็ดาบกู damage 100ดาบมึง damage 10,000ได้แก
โอ้ยนี่ใช้แค่นี้ก็ตายแล้วมั้งเนี่ยอันนี้500เนี่ย
ไหนมึง drop ไปให้กูดิมึง drop ดาบไอ้ที่มึงใช้ไปตีกูไปดิอ่ะอันไหน10,000อันนี้10,000เหรอเอ้ย1,000แล้วไหนบอก10,000
ก็บอก1,000 10,000อะไร
เอากูได้ยิน10,000อันไหนกูตีมึงดิ อ่ะลดไหม
โอ้ก็ใช้แทบไม่ลดเลยเกาะกูตีนานอ่ะ
โอ้โห มึงเข้าใจตั้งแต่แรกไหมล่ะ
ก็พอดีมีแบบอันตี้ไวรัสเยอะนะ
กูก็มีเยอะไหมล่ะ กูก็มีพอๆกับมึงอ่ะเออ แต่พวกก่อนเหรอไม่รู้อ่ะกรอบเบอร์เกอร์โหดสุดเหรอเออผมใส่กรอบเป็นไฟนี่มาเออแพ้ก็แพ้เออยังไงเราก็แพ้อยู่แล้วทุกคน
โอ้กากอ่ะกากโอ้กากโอ้ไม่เคยชนะหรอกมึงอ่ะว้า
ครับถึงเราใส่กรอบเบอร์เกอร์ที่เต็มเองแล้วก็แพ้ดีนะเพราะกว่าบอยกว่าจะแตกโอเคได้ทุกคนก็สลับกินได้ครับแล้วก็แพ้พี่บอยไปส่วนบอยก็ชนะไปเนาะแม่งเอ้ย
โอ้แพ้เยอะหรอไม่เคยชนะบ้างปะเนี่ย
อ้าว
ไม่เบื่อบ้างหรอ
โทษมากไม่ตายเลย
ถ้าเราชอบเรื่องกดไลค์ช่องผมเลยช่องเราจะเขียนหน้าบ๊ายบาย